สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านครับ วันนี้เรา จะมีเรื่องราวข่าวดีนะครับ มาแจ้งแก่พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทย และพ่อแม่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ทุกกลุ่ม ที่รักเคารพเทิดทูน ในพระองค์ดำหรือว่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราชของเรา นะครับ เนื่องจากในวันที่ 25 มกราคมที่จะถึงนี้นะฮะ ทาง ท่านพระครูสมุครูบาสังเวียนขันติธโม ท่าน จะได้มีการหล่อพระรูปนะของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่วัดถ้ำอิทธิฤทธิ์หรือวัดป่าม่อนพญาคำบ้านถ้ำตำบลทุ่งกวาวอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปาง ดังนั้นจึงอยากจะขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทย ทั้งในจังหวัดลำปาง และก็จังหวัดใกล้เคียงรวมทั้งพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ทุกกลุ่ม โดยเฉพาะพี่น้องชาวไทยใหญ่พี่น้องชาวกะเหรี่ยงพี่น้องชาวมอญ นะครับที่ได้ร่วมรบ กับสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเคียงบ่าเคียงไหล จนสามารถกอบกู้เอกราชและทำให้สยามประเทศหรือประเทศไทย ได้เป็นปึกแผ่นเท่าทุกวันนี้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะฮะเนื่องจากว่าทางครูบาพระครูสมุครูบาสังเวียนขันติธโม และทางศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย ได้มีการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องนี้อันสืบเนื่องมาจาก การที่เราจะมีการบูรณะนะฮะศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะที่ศูนย์คชบาล นะครับ ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปาง ดังรายละเอียดต่อไปนี้ครับ โครงการบูรณะศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชศูนย์คชบาล วัตถุประสงค์ในการเข้ามา บูรณะ ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปาง เนื่องจากว่าสถานที่แห่งนี้มีการกล่าวขานมาอย่างยาวนานจากบุคคลหลายๆฝ่ายว่า สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่สำคัญอีกแห่งหนึ่ง ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจากพื้นที่ทั่วประเทศไทยที่พระองค์ทรงเสด็จผ่าน ทั้งเรื่องสถานที่พักทัพและอื่นๆ แต่สถานที่แห่งนี้มีความสำคัญอย่างมากก็คือ เป็นสถานที่ในครั้งที่พระองค์ทรงเสด็จยกทัพไปช่วยพระสหายของพระองค์ คือเจ้าฟ้าไทยใหญ่ในนามเจ้ากำก่ายน้อยในดินแดนของอาณาจักรไทยใหญ่ที่กำลังถูกกำลังจีนรุกราน จึงทรงทูลขอความช่วยเหลือมายังสมเด็จพระนเรศวรมหาราชในฐานะพระสหายและผู้เคยร่วมรบกับพม่าเคียงบ่าเคียงไหล่จน สยามสามารถ เป็นปึกแผ่นได้ จึงแสดงถึงความมีน้ำพระทัยของพระองค์ที่ไม่ทรงทิ้งพระสหาย จึงยกทัพเข้าไปทางเมืองหางอาณาจักรไทยใหญ่ แต่ต่อมาพระองค์ทรงติดไข้ป่า ทรงพระประชวรอย่างหนักที่เมืองหางตามประวัติส่วนหนึ่งอ้างว่าพระองค์ทรงสิ้นพระชีพที่เมืองนี้จึงมีการสร้างพระสถูปของพระองค์ไว้เพราะคนไทยใหญ่เคารพนับถืออย่างสูงสุดแต่ปัจจุบันนี้พม่าทำลายสิ้นไปเสียแล้ว แต่อีกส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ที่คนไทยใหญ่กล่าวอ้างถึงก็คือ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนั้นทรงประชวรที่เมืองหาง อย่างหนักด้วยพิษของไข้ป่า เมื่อเหล่าอำมาตย์แม่ทัพนายกองเห็นว่าอาการหนักไม่ไหวแล้วจึงพยายามที่จะนำพระองค์กลับสู่กรุงศรีอยุธยาโดยไม่ผ่านมาตามเส้นทางเดิมที่เดินทัพมาคือเส้นทางเวียงแหง เมืองหางเพราะ ระยะทางไกลกว่า จึงกลับมาทางเมืองโตนที่ไม่ไกลจากเมืองหางมากนัก แล้วมาพักที่ทุ่งอ้อใกล้กับอำเภอปางมะผ้าอำเภอฝาง ประมาณ30กว่ากิโล เพื่อหวังเข้าทางเมืองฝางจังหวัดเชียงใหม่ตัดเข้าสู่ลำพูนลำปางเข้าพิษณุโลกบ้านเกิดของพระองค์และสู่อยุธยา แต่พระองค์ไม่สามารถทนพิษของไข้ป่าได้จึงสิ้นพระชนม์ที่ทุ่งอ้อเมืองโตนแห่งนี้ ปัจจุบันยังมีการตั้งศาลให้พระองค์อยู่ที่เมืองแห่งนี้ และทุกๆปียังมีเหล่าบรรดาทหารหาญของไทยเข้าไปบวงสรวงเป็นประจำ นะครับ ตามประวัติสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ บ่อสรงน้ำพระศพด้วยสมุนไพรและน้ำผึ้งของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช บริเวณด้านหลังศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปาง เมื่อครั้งที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้ทรงยกทัพขึ้นไปช่วยพระสหายของพระองค์ที่แคว้นไทยใหญ่ หรือไตนะที่ปกครองโดยเจ้ากำไก่น้อยเพื่อขับไล่กองทัพจีน ที่พยายามยกทัพเข้ามาเพื่อที่จะยึดครองอาณาจักรไทยใหญ่รัฐฉานในปัจจุบัน ในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นคนที่ยึดถือคำมั่นและสัจจะยิ่งกว่าสิ่งใด เมื่อครั้ง พระสหายของพระองค์คือเจ้ากำไก่น้อยผู้ปกครองแว่นแคว้นอาณาจักรไทยใหญ่ ประสบปัญหาในการสู้รบพระองค์ท่านจึงได้นำไพร่พลจำนวนมากเดินทางจาก อาณาจักรอยุธยาผ่านมาหลายหัวเมือง เพื่อมุ่งหน้าสู่เมืองหางในแคว้นไทยใหญ่ เราจะเห็นว่ามีหลายพื้นที่ตามหัวเมืองต่างๆที่มีจุดพักทัพ และ กองทัพอันเกรียงไกรของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช โดยทัพของพระองค์ได้มาพักทัพสุดท้ายในอาณาจักรสยามที่ตำบลแสนไห อำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่ในปัจจุบัน ต่อจากนั้นจึงเดินทัพเข้าสู่เมืองหางอาณาจักรของเจ้ากำไก่น้อยเจ้าฟ้าของไทยใหญ่ ที่เป็นพระสหายร่วมรบ ร่วมก่อสร้างอาณาจักรสยามในครั้งที่มีการรบกับพม่าหลายต่อหลายครั้งจนได้ชัยชนะ จนเมื่ออาณาจักรไทยใหญ่ถูกรุกรานจากกลุ่มจีนบุกเข้ามารุกรานอาณาจักรของไทยใหญ่ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชจึงยกทัพเพื่อไปช่วยเจ้ากรรมไก่น้อยพระสหาย เพื่อที่จะขับไล่กองทัพจีนที่รุกรานอยู่ในขณะนั้น แต่เมื่อยกทัพมาถึงเมืองหางของอาณาจักรไทยใหญ่ยังไม่ทันได้สู้รบแต่ด้วยชื่อเสียงและอานุภาพ กองทัพของพระองค์จึงทำให้กองทัพจีนตกใจแตกตื่นกลัวเกรงแสนยานุภาพของพระองค์จึงแตกพ่ายไป ก่อนที่จะมีการสู้รบสมเด็จพระนเรศวร จึงตั้งทัพไว้ที่เมืองหางเพื่อรอดูท่าทีของกองทัพจีน แต่ในช่วงนั้นพระองค์ทรงป่วยด้วยไข้ป่าอย่างหนัก และสิ้นพระชนม์ลงที่เมืองหางแห่งนี้ จึงมีการสร้างสถูปเจดีย์ไว้อันเป็นสถานที่ที่คน ชนชาติไทยใหญ่ต่างให้ความเคารพอย่างสูงแต่ปัจจุบันไม่มี แล้วนะฮะมีพม่าวางระเบิด ทิ้งเป็นที่เรียบร้อย แม้ทหารกองทัพไทยใหญ่จะพยายามปกป้องสักเท่าไหร่ก็ไม่สามารถปกป้องเอาไว้ได้เพราะมีกำลังพลและอาวุธที่ด้อยกว่าจึงเสียสถูปเจดีย์แห่งนี้ไป แต่คนไทยใหญ่ก็เอาเศษอิฐเศษหินที่หลงเหลือมาใส่กรอบแขวนคอสู้รบและได้รับอานุภาพ รบชนะและปลอดภัยเรื่อยมาจนกระทั่งวันนี้ แต่อีกส่วนหนึ่งของประวัติที่คนไทยไทยใหญ่กล่าวอ้างก็คือสมเด็จพระนเรศวรนั้น ทรงประชวรที่เมืองหางอย่างหนักด้วยพิษของไข้ป่าดังที่ได้กล่าวมาแล้วนะครับ แล้วก็มาสิ้นพระชนม์ที่ ทุ่งอ้อเมืองโตนนะครับ หลังจากนั้นจึงมีการนำพระศพของพระองค์กลับอยุธยาแล้วมาพักที่ตำบลเวียงตาลอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปาง สถานที่ตั้งศาลปัจจุบันจึงมีสถานที่พักทัพพระพลาที่ประทับของพระองค์ นะฮะ และมีการขุดบ่อน้ำนะเพื่อนำเอาศพของพระองค์มาทำการแช่ด้วยสมุนไพรและน้ำผึ้ง เพื่อไม่ให้พระศพของพระองค์เน่าเปื่อยเพื่อนำร่างของพระองค์กลับอยุธยา ดังนั้นจึงปรากฏหลักฐานทั้งสถานที่ประทับบ่อน้ำ ที่แช่ศพของพระองค์และเชื่อว่าดวงจิตของพระองค์ท่าน ตกอยู่ณสถานที่แห่งนี้กระทั่งวันนี้แม้จะมีการตั้งศาลก็ยังขาดการพัฒนาพื้นที่ให้เหมาะสมและปรับปรุงบ่อแช่พระศพของพระองค์ให้ดีขึ้น และสถานที่แห่งนี้ได้มีการบวงสรวงเพื่อแสดงความเคารพในพระองค์หลายครั้ง โดยมีจากหลายกลุ่มบุคคลที่เข้ามาร่วมในการบวงสรวงดังกล่าว และทุกครั้งจะพบกับความมหัศจรรย์ในหลายรูปแบบ จึงเชื่อตามตำนานดังที่กล่าวมาว่าณสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ อย่างมากเพราะดวงจิตดวงวิญญาณของท่านตกอยู่ณสถานที่แห่งนี้แต่ยังไม่มีการทำพิธีที่ถูกต้องและเชิญดวงจิตของพระองค์อย่างเป็นทางการและบ่อยครั้งใครก็ตามที่เข้ามาเพื่อพิสูจน์หรืออวดดีก็จะเจอ ดีทุกคน จึงนับว่าเป็นสถานที่อีกแห่งหนึ่งที่มีความสำคัญและศักดิ์สิทธิ์ที่สุด ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชในประเทศไทย นะครับ ดังนั้นจึงปรากฏหลักฐาน ทั้งสถานที่ประทับและบ่อน้ำแช่พระศพของพระองค์และเชื่อว่า ดวงจิตของท่านตกอยู่ณสถานที่แห่งนี้ กระทั่งวันนี้แม้จะมีการตั้งศาลแล้วก็ตามนะฮะก็ยัง ไม่มีการพัฒนา นะฮะ ดังนั้นนะครับทางคณะทีมงาน โดยท่านสสสุธาประทีป ณ ถลางสสภูเก็ตเขตหนึ่งรองประธานกรรมาธิการการปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎร นะครับ ก็ได้มีการเข้ามาบวงสรวงกราบไหว้บูชานะครับ และต่อมาก็ได้มีการประชุมคณะกรรมการนะจากหลายฝ่าย นะครับ เพื่อที่จะมีการสร้างมณฑปแห่งนี้ขึ้นใหม่แทนที่เดิม ให้ใหญ่กว่าเดิมในสถานที่เดิมโดยจะไม่ให้เกิดผลกระทบใดๆต่อพื้นที่ในการก่อสร้างโดยจะไม่มีการขุดหลุม เพราะอาจจะกระทบกับอิฐหินดินทรายแต่เดิมนะที่เป็นฐานลอยเพื่อรองรับตัวมณฑปทั้งหมด นะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อที่จะมีการสร้างมณฑปนะฮะแล้วก็ปรับปรุงสถานที่กำแพงแก้วทางเดินและบันไดลงไปยังบ่อน้ำล้างพระศพ และก็ พัฒนาบูรณะนะบ่อน้ำล้างพระศพใหม่ให้เกิดความสวยงามนะฮะ เนื่องจากว่าเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะครับ ดังนั้นนะฮะคณะกรรมการต่างๆเนี่ยนะฮะจึงมีความคิดเห็นร่วมกันว่า จะมีการบูรณะตรงนี้นะให้สมพระเกียรติของพระองค์ ด้วยเหตุนี้ทางครูบาสังเวียนขันติธโม นะเจ้าอาวาสวัดถ้ำอิทธิฤทธิ์นะวัดป่าม่อนพญาคำจึงได้มีการ ที่จะดำเนินการหล่อพระรูป ขององค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะเท่าองค์จริง เป็นปางนั่งว่าการนะไม่ใช่หลังสิโนทก นะครับในวันที่ 25 มกราคมที่จะถึงนี้ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป นะในช่วงเช้าก็จะมีการแห่ของขบวนช้าง ในช่วงบ่ายนะก็จะมีการ บวงสรวงแล้วก็ เปิดการหล่อพระรูปขององค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ดังนั้น จึงอยากใคร่เชิญชวนนะพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดลำปางนักธุรกิจข้าราชการทหารตำรวจ นะพ่อค้าประชาชนและข้าราชการทั่วไปนะไปร่วมกัน เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีแสดงออกถึงความเคารพ เทิดทูนในสมเด็จพระนเรศวรมหาราชในครั้งนี้ นะและก็จะเอาพระรูปของพระองค์นี้ไปประดิษฐานที่ มณฑปนะที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย สำหรับท่านที่ต้องการเป็นเจ้าภาพนะฮะไม่ว่าจะเป็นเจ้าภาพ กำแพงแก้ว เจ้าภาพที่จะสร้างมณฑปนะ เจ้าภาพที่จะทำพื้นที่ปูพื้นที่ในกำแพงแก้ว เจ้าภาพทางเดินเจ้าภาพบันไดและเจ้าภาพ ที่จะ บูรณะนะบ่อน้ำแช่พระศพของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ก็สามารถแจ้งความจำนงมาได้ที่ พระครูสมุครูบาสังเวียนขันติธโม นะแห่งวัดป่าม่อนพญาคำหรือวัดบ้านถ้ำอิทธิฤทธิ์นะครับ ในวันที่ 25 มกราคม 2566 ที่จะถึงนี้ กับผมเต่านินจาก็เป็นหนึ่งในคณะ ที่พยายามที่จะเดินงานตรงนี้นะฮะ จึงอยากจะให้พ่อแม่พี่น้องได้มามีส่วนร่วมนะครับ เพราะว่าพระองค์ได้มี คุณ มีบุญคุณนะฮะต่อปวงชนชาวไทย นะได้ดูแลปกปักรักษาอาณาจักรไทยมาอย่างยาวนาน นะครับนี่คือสิ่งที่เราต้องการอยากจะให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมนะครับดังนั้นวันที่ 25 มกราคม 2566 ที่จะถึงนี้พบกันที่ วัด ถ้ำอิทธิฤทธิ์หรือวัดป่าม่อนพญาคำ บ้านถ้ำตำบลทุ่งกวาวอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางครับ